โอ้ อ่ะเดี๋ยวมาชมมุมสูงกันบ้างครับ เป็นอย่างไร มาดู จังหวะเขาเอาเฮือกนะพี่น้อง <laughs> โอ้ บ่อลึกครับบ่อลึก อันนี้เกียร์หนึ่งครับเนิบเนิบ โอ้ เบือนหนักจริง <laughs> ปล่อยตามการไหลของเฟืองครับ เจโอแปดสี่ รหัสนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะพี่น้อง <laughs> โอ้แม่พระมะ อันหนึ่งเล็กเลย เดี๋ยวเราฟังสายหอนครับ เอาออกมาแล้วครับพี่น้อง สายหอน มีอะไรโชว์ไหม <laughs> มุมปากบอกเลยพี่น้อง มาดูสเต็ปของพี่โชเฟอร์หน่อย โอ้นิ่มๆครับ <laughs> สไตล์เขาต้องหลังถนนครับ เทอร์โบ ตามกันต่อครับเจ้ายักษ์ครับพี่น้อง อีสุเดก้า หก บี จี ครับร้อยเจ็ดห้า โอ้ ล้อโตครับล้อโต โชว์สเต็ปหน่อย โอ้ ชิวๆเลยครับล้อโต มาตรฐาน <laughs> โอ้ แรงแรงแรง ก้อนเมฆมาแล้วครับเมฆดำ จะรอดไหมนี่ จะได้อีกคนละกี่เที่ยว อ่ะเดี๋ยวมาดูสามสองศูนย์กันต่อครับ ออกตัวมาแล้วครับ ขุมพลังสามสองศูนย์ <laughs> อีซู เอ็น พี อาร์ ครับพี่น้อง ร้อยสิบห้าแรงม้า เกาะสโลกลาง เอา ส่งสเต็ปให้หลานๆดูหน่อย โอ้ เสียงแกนี่นิ่มๆนะ ที่น่าจะไปวนท่อแป๊ดๆจะหน่อย อันนี้สไตล์คลาสสิกครับ เสียงแบบนี้ นุ่มๆนิ่มๆ อ่ะยังเหลือกี่คันพี่นันไปไหนเนี่ยพี่นัน เห็นว่าไปเติมน้ำยาเอนะ สงสัยแกเร่งเครื่องจนสายเอแตกมั้ง <laughs> เร่งแรงเกิน ที่ไม่แน่ใจว่าเหลือคันไหนครับอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมคันต่อไปครับพี่น้อง เอา ปิดท้ายคันนี้แล้วกันครับพี่น้องฝนจะมาแล้ว ดูลมพัดว่ะ เอา ปิดกับคันพี่เบนซ์นี่แหละครับ โอ้ลั่นลั่นแล้วพี่น้อง โอ้ อะ สำหรับคลิปตรงนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ท่านโชคดี มีครอบครัวที่อบอุ่นครับสวัสดีครับ